ข้าคืออสรพิษยักษ์สุดร้ายกาจที่ใครเห็นก็ต้องกลัวตัวสั่น
ยามตะวันลับขอบฟ้า อสุรกายแห่งความมืดมิดที่แฝงตัวอยู่ก็จะปรากฏตัวขึ้นมา มันคืองูอะเปปิผู้ดักโจมตีเรือสุริยะของเทพราในทุกๆคืน
เจ้าต้องพ่ายให้ข้าแน่เจ้าเทพราสุดอ่อน <laughs> ฮ่า อ่อนจะมันหน้าตาก็บรรยาอ่อนเหมือนเสียงโฮ
โจมตีก่อนได้เปรียบ
รอให้ข้าพูดจบก่อนแซ่
คืนถัดมา
<laughs> คืนนี้จะต้องพ่ายแพ้ให้แก่ข้าแน่เทพรา
ชิงลงมือก่อนแบบครั้งที่แล้วเลยไหมครับ เปล่าประโยชน์ คราวนี้มันรู้ทัน ไกลกว่าระยะปืนใหญ่
โจมตีมาเซ่ แน่จริงก็ยิงให้โดนเด
หนีไปสักไกล งั้นก็ฉวยโอกาสนี้เลยแล้วกัน
อ้าวเดี๋ยว
สมน้ำหน้ามัวแต่โม้
คืนถัดมา
ไม่ปล่อยให้หนีไปไหนได้หรอก
เดินหน้าเต็มกำลัง
คิดจะหนีอสรพิษที่ถูกขนานนามว่าเป็นผู้โอบโลกทั้งใบงั้นนะฝันไปซะ บ้าเจงเลื่อยเพลินจนตัวติดซอกเขา
คงอีกนานนะกว่าจะได้เขมือบเทพรา โอกาสมาแล้วโจมตีเลย
ว้า
สมน้ำหน้า โดนสะอวมขนาดนี้ไม่น่ารอดครับ อย่าประมาทอย่างเจ้านั่นไม่เคยถูกกำจัดได้
ใช่แล้วเพราะข้าเกิดใหม่ได้เรื่อยๆ <laughs> ต่อให้พวกเจ้าระเบิดข้าเป็นจุนข้าก็ไม่ตายหรอกจะบอกให้ <laughs> ข้าเก่งขนาดนี้จะบอกไก่อ่อนเอ้ย
ได้งั้นก็จัดไปหนักๆไม่ตายก็เจ็บปางตายสภาพเนี่ย
ต้องจริงจังซะแล้วพวกเจ้าจงตกอยู่ภายใต้มนต์สะกดข้าเดี๋ยวนี้
ขยับไม่ได้ แม้แต่ฝ่าบาทก็ต้องมนต์สะกดมันเหรอเนี่ย แต่ข้าไม่เป็นไร <laughs> เซฟฝากเจ้าด้วยนะเชื่อมือข้าเถอะข้าจัดการเอาไปเอง นี่ก็ขี่โม้พอกัน ท่านเซฟถูกกินเข้าไปจะทำยังไงดีพะยะค่ะฝ่าบาทเรือก็พังด้วยอ่ะ ขยับไม่ได้คงต้องรอปาฏิหาริย์แล้วล่ะ
เปล่าประโยชน์นะเพราะข้าจะกลืนพวกเจ้าไปพร้อมๆกับเรือเดี๋ยวนี้ล่ะ เจ้าท้องบ้ามาปวดอะไรตอนนี้ล่ะเนี่ย ห้องน้ำหาห้องน้ำให้ข้าที
เอาไงดีพะยะค่ะแถวนี้มีห้องน้ำด้วยเหรอ นั่นสิแถวนั้นมีห้องน้ำด้วยเหรอลอยทีนี่ตกลงมาจากฟ้าเลย น้อยกล้ากินข้างั้นเหรอนี่แน่นี่แน่นี่แน่ <laughs>